พาคุณผู้ชมไปดูภาพความทรงจำที่เราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้กันก่อนนะคะ ถ้าดูจากภาพนี่คือถาดอาหารของนักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ที่ก่อนหน้านี้เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน เคยนำภาพมาลงเอาไว้นะคะ ว่าในจานข้าวหรือว่าถาดข้าวเนี่ยมีข้าวเพียงเท่านี้คุณผู้ชม ไข่ต้มหนึ่งฟองแล้วก็น้ำพริกหนึ่งมัดอันเนี้ยค่ะให้เด็กทานเป็นข่าวไปตั้งแต่ช่วงของวันที่
อืม
สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็มีคำสั่งในการสั่งย้ายผู้อำนวยการค่ะ
พอไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยพบว่าเป็นการจัดอาหารกลางวันเพียงแค่มื้อเดียวครับเนื่องจากว่าโรงเรียนเนี่ยเขาใช้งบประมาณจัดอาหารในมื้อนั้นไปจัดเลี้ยงหมูกระทะให้กับนักเรียนการเบิกจ่ายเงินในมื้อที่มีไข่ต้มหนึ่งฟองแต่จากพฤติการของผอ.ก็มีมูลความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับก็เลยให้มีคำสั่งเนี่ยแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยนะครับ
แน่นอนแต่ว่าระหว่างที่รอการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงนะคะ ทางสพฐเองเขาก็เลยย้ายผอคนนี้ออกไปก่อน เพราะว่าที่ผ่านมาคุณผู้ชมจะจำกันได้เวลาเรามีการร้องเรียนเรื่องอะไร ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนอ่ะย้ายคนนั้นออกจากพื้นที่เพื่อให้การสอบสวนมีความเป็นธรรม แต่ปรากฏว่าการย้ายผอคนนี้ให้ไปปฏิบัติราชการชั่วคราว ให้ไปอยู่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดในภาคเหนือค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือในพระบรมราชินูปถัมภ์จังหวัดเชียงใหม่ เพราะอ้างว่ามีสามีที่ป่วยหนักเลยต้องกลับไปดูแล นี่เป็นการชี้แจงจากทางสพฐนะคะ ที่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นไปตามเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยนำเสนอไป แล้วก็การที่อ้างว่าย้ายไปแล้วตำแหน่งใหญ่กว่าเดิมก็ไม่จริงอีกด้วย เพราะโรงเรียนที่สอนเป็นโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ มีจำนวนนักเรียนอยู่เพียง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนเท่านั้นค่ะ
ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ก่อน เพราะยังการสอบสวนยังไม่เสร็จ ในกระบวนการสอบสวนนี่เราสอบสวนคู่กับปปช ปปชก็สอบเราก็สอบ แต่กระบวนการสอบมันต้องใช้เวลา ตอนนี้อยู่ในระหว่างการสอบวินัยร้ายแรงอยู่ครับ
ค่ะ นั่นหมายความ
เราทำคู่กันไปคือให้ ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ แต่คือไม่ให้ออกต้องออกจากพื้นที่คือหลักการออกจากโรงเรียนเดิมถูกไหมครับ ส่วนการให้ไปปฏิบัติตรงไหนอ่ะก็ไม่ยังไม่ได้ย้ายคือเหมือนกับเขาเขียนข่าวผิดนะว่า ให้ย้ายไปที่ใหญ่กว่าเดิมจริงๆลองดูในคำสั่งให้ดีสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่ถ้าย้ายจะเป็นอีกคำสั่งหนึ่ง
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะครับทางผู้สื่อข่าวของ ThaiPBS ก็เลยลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับนายชยุทธขาขันมลีผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่งในคำสั่งฉบับเดียวกันเนี่ยได้ถูกสั่งย้ายไปเป็นผอ.โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบเอ็ดจังหวัดเชียงใหม่ปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์นะครับแต่ว่าพูดสั้นๆบอกว่าคำสั่งฉบับนี้เนี่ยสพฐ.ส่งมาถึงโรงเรียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนก็ยอมรับว่าทั้งนายชยุทธและคณะครูก็รู้สึกตกใจกับคำสั่งนี้แต่ ล่าสุดทราบว่าผู้บริหารจะมีการเปลี่ยนแปลงคำสั่ง ให้นางศินีนาถเนี่ยไปปฏิบัติหน้าที่ในส่วนกลาง ส่วนตัวเองก็จะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเดิม แต่ว่าต้องรอคำสั่งที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทรในฐานะประธานกลุ่มสถานศึกษาสังกัดสำนักงานการบริหารงานการศึกษาพิเศษกลุ่ม หก ซึ่งมีโรงเรียนในสังกัด สามสิบเอ็ด แห่งนะคะในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือ อธิบายถึงคำสั่งฉบับนี้ค่ะโดยบอกว่าเป็นการบริหารงานบุคคลของสพฐ.ซึ่งหากจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ต้องให้ผู้บังคับบัญชาเป็นผู้ที่ให้ข้อมูล
หลังจากที่เกิดเรื่องอาหารกลางวันในโรงเรียนแม่ลาน้อยเนี่ย ปุ๊บเนี่ยทางสพฐเนี่ยก็มีนโยบาย ทันทีเลยนะครับ ให้โรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยปรับปรุง ตรวจสอบอาหารพัฒนาคุณภาพอาหารเนี่ยทางสพฐกำชับเลยโดยโดยสำนักบริหารการศึกษาพิเศษได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ทุกมื้อทุกเมนูทุกอาหาร นะครับให้มีการตรวจสอบก่อนที่เด็กจะได้รับประทานอาหารการจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นไปตามระบบระเบียบ นะครับ
ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยว่าการตรวจสอบข้อร้องเรียนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเอ็ด ล่าสุดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมที่โรงเรียนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังจากก่อนหน้านี้ได้รับเอกสารไม่ครบค่ะแล้วก็จะมีการสอบครูและนักเรียนเพิ่มเติมสำหรับการสั่งย้ายผู้ที่ถูกปปช.ตรวจสอบตราบใดที่ปปช.ยังไม่ชี้มูลความผิดและผลการสอบวินัยยังไม่แล้วเสร็จก็ถือว่าการปฏิบัติหน้าที่ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะแต่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับดุลพินิจของหน่วยงานต้นสังกัดค่ะ